สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกของยนตรกรรมรุ่นใหม่ เทคโนโลยียานยนต์และรถยนต์ที่น่าจับตามองจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์ใหม่ดีไซน์ล้ำสมัย หรืออยากรู้ว่ารถยนต์รุ่นไหนกำลังเป็นกระแส อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ MotorMotive ขอนำเสนอรถยนต์ซีดานที่กำลังเป็นที่พูดถึงในวงการรถหรูระดับพรีเมียม นี่คือ เอ็ม จี เอฟ ซีดาน สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับแนวคิดการออกแบบที่โฉบเฉี่ยว ผสมผสานความหรูหราเข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างลงตัว เอ็ม จี เอฟ ซีดาน สองพันยี่สิบหก ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนความคาดหวังของผู้ใช้รถระดับหรู มันไม่ใช่แค่รถยนต์ธรรมดาแต่มันคือภาพสะท้อนของไลฟ์สไตล์ ความทันสมัยและความพรีเมียมที่แท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก เอ็ม จี เอฟ ซีดาน สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่เรียบหรูแต่แฝงด้วยความสปอร์ต เส้นสายรอบคันได้รับการออกแบบอย่างประณีต ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ลาดเอียงเพื่อเสริมแอโรไดนามิก เสริมด้วยไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์คมชัดพร้อม Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นในทุกช่วงเวลา กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี เอฟ ผสมผสานกับลายโครเมียมสุดหรูดูแล้วบ่งบอกถึงความเป็นรถยนต์ระดับไฮคลาส ล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วถูกดีไซน์ให้มีความโฉบเฉี่ยว รองรับกับเส้นสายตัวถังที่เน้นความพลิ้วไหว มาดูด้านหลังกันบ้าง เอ็ม จี เอฟ ซีดาน สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันตลอดแนวด้านหลัง สร้างความรู้สึกกว้างและมั่นคง ท่อไอเสียคู่แบบซ่อนพร้อมสเกิร์ตรอบคันให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและทรงพลังในเวลาเดียวกัน เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความสบายและความล้ำสมัยที่เหนือระดับ เอ็ม จี เอฟ ซีดาน สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุระดับพรีเมียมในทุกจุด เบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบนัปป้าพร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทาง หน้าจอแสดงผลคู่แบบดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งในส่วนของมาตรวัดและระบบ Infotainment ทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ Assistant ที่สามารถตอบสนองคำสั่งเสียงและปรับฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด ระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์ชั้นนำ ให้เสียงรอบทิศแบบ สาม ดี พร้อมระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเลือกปรับเฉดสีได้มากกว่า หกสิบ เฉดสีทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ นอกจากนี้ยังมีระบบ Wireless Charging Apple CarPlay และ Android Auto ครบครันรวมถึงช่อง ยู เอส บี ซี และ ยู เอส บี เอ หอลายจุดทั่วห้องโดยสารตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนรุ่นใหม่ ด้านสมรรถนะ เอ็ม จี เอฟ Sedan สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฮบริดเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch แปด สปีดให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลแต่ตอบสนองรวดเร็ว โหมดการขับขี่สามารถปรับได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Eco หรือแม้แต่โหมด Individual ที่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่แต่ละคน ระบบกันสะเทือน Adaptive Suspension ช่วยให้รถมีความนุ่มนวลในทางเรียบ และมั่นคงเมื่อเข้าโค้ง ในด้านความปลอดภัย เอ็ม จี เอฟ Sedan สองพันยี่สิบหก ไม่ยอมแพ้เช่นกันเพราะมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keep Assist หนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนชื่นชอบคือระบบ Smart Parking ที่สามารถจอดรถเองได้โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นการจอดขนานหรือจอดแบบเทียบฟุตบาท เอ็ม จี เอฟ ยังใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์แบบไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนพร้อมระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดพลังงานในสภาวะการจราจรติดขัด นอกจากนั้น เอ็ม จี เอฟ ยังมอบบริการหลังการขายที่ครอบคลุม ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมศูนย์บริการทั่วประเทศที่รองรับการดูแลรถของคุณได้อย่างมืออาชีพ หากพูดถึงราคาจำหน่ายยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าจะเริ่มต้นในช่วงประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับในรถระดับนี้ เอ็ม จี เอฟ Sedan สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ต้องการความพรีเมียม ดีไซน์สวยเทคโนโลยีล้ำและความปลอดภัยครบครันในคันเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานที่ให้มากกว่าแค่การเดินทาง เอ็ม จี เอฟ Sedan สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้จาก MotorMotive ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ